เดี๋ยวถ่ายละเอียด
นะ
ค่อยๆ ค่อยๆ หาจักกันจับกล้องแล้วเต้นเอาว่าสั่นเว้ย หัวซักหัวขวม ไปเดินไปนู่น
มาเดินเอาถุงขนมไปกินด้วยเนี่ย
เอาไหมขนมนะ
เสร็จแล้ว
เอาอีกอ่ะ
จับดีๆ จับสวยๆ จับสวยๆ คุณนะ
ตอนนี้เสร็จแล้วเหรอ
อุ๊ย อันเดียวนี่แหละเสร็จแล้ว ป๊าด ดงคักดงแน่ เด็กอย่าไปใกล้หมาเด้อ สะออนเสียงหักนะ ป๊ะปะป๊ะปะป๊ะปะอยู่ กรอบคักกรอบแน่ หักอย่างมันเลย
คันเฮามาอาทิตย์หน้านี่สิดอกแก่ได้หนู
ใบก็สิแก่จักหน่อยติ อันนี้มันได้หมดเนาะ เอก วางถุงไว้แล้วก็หาอะไรกินรอ น้ำ น้ำ น้ำไง เอาถุง
ป้าก็ตื่น
ตื่นเลย ตกกระจายหมด
ตกกระจายเลยคุณนะ อุ้ย
เอกเอาถุงมาให้มาม่องน้อยสีอันชมพูน่ะ จับมาดีๆ นะ วางครับ เออ วางครับ โอ้ นั่นบอกแล้วมันสิหล่น วางดีๆ อย่าโยน ป๊าด ลมก็พอลม สาคนหลายใจ เด็ดเอา เด็ดเอา ดงผักเสี้ยน พุ้นน่ะจะลามเข้าไปหั้นในป่าพุ้น
บ่เปิดแล้วแม่ป้า
สุดแรกเลยจ้ะ
แตกเลย
แล้วมันขึ้นอีกบ่ป้าเบิดแล้วก็เบิดหวะ
คืนเดี๋ยวมันก็แตก
อ๋อ
ถ้าเดี๋ยวจังสิมันก็แตก
เพิ่นสิมีแตกออกอีกอยู่จ้ะ
เห็นไหมมันเก็บกันเดี๋ยวมันก็กินผักเสี้ยนมาแล้วดิ
เออ
ขนาดว่าทันได้คั้นอยู่น่ะ
ป้าว่าแค่เก็บซื่อๆกินผักเสี้ยนก็เข้าดังละ
เออ
ขนาดยังบ่คั้นว่าซั่น
เสียตั้งแต่อันนั้นใส่น้ำเข้ามากับมันบักพริกหน่วยใส่หั่นละเว้ย
หอมบัดนั้น หอมหินๆบัดนั้น
เมื่อกี้ป้าก็บ่กล้ากินดอกผู้ใด ยายนางบ่พากิน
<laughs>
ยายข้อยกินแล้วมันบ่ตายว่าซั่น
อืม เออสิแม่นเพิ่นเด็ดอย่างมันเนาะยืนอยู่พี่ก็ได้ยินเสียงหักโปะโปะโปะอยู่
มันอ่อนมันถูกฝนแล้วมันอ่อนมัน
อืม เสียงหักโปะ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 อยู่
ฝนมันหัว
เด็ดอย่างไม่หายใจเลย
เออ
งามหลายคุณน่ะ
อ่อนอ่อนซั่นน่ะเนาะ ตกลงเลย
อยากถ่ายใกล้ๆได้ยินเสียงหักได้โป๊ะปะโป๊ะปะโป๊ะปะอยู่ ล้มก็พอล้มเบิ่งจากใบไม้ก็รู้เด้อจ้ะล้มคุณน่ะ
ค่ะ เอาเก็บเต็มกำมือละ
อืม มา มาเอกมาจับให้มามองแหน่
เอาไหม เอาไหมเอาไหม
อาเบ้อยู่ไสบ่มีดอกโอ้กำใหญ่แท้ใหญ่ว่ะมา
ใช่ใช่ใช่ป่ะ
คือเอาหมามาใกล้พี่เอกแท้น้อ
โอ้ยมันเยอะแล้ว
นี่เนี่ยมาวางใกล้ๆมัวนี่ มานี่มานี่เอามาใส่มือ
ไม่อยากเลยก็ร้อน
ข้าวตอง
เดี๋ยวก่อน เอามาเก็บก่อน
ทางเล่นเยอะแยะคือเอาหมามาใกล้อาณาจักรแท้เนาะ
ก่อนเจ้าของพา
บ่ พวกอัน มาย่างเล่นนี่ละ
เก็บไปให้รับปัง
มั่วไปนี่มั้งนะเบ้
เอาไปย่างเอาให้ลาปั้ง
เออ
อุ๊ยอุ๊ย
รับปัง
เอกถ้าเขาถามตัวบอกเอาไปให้ลาปั้งนะ
ฮะ
เอานี้ไปให้ลาปั้งนะผัก ถ้าเขาถามบอกเอาไปทำอะไรไปให้ลาปั้งว่าสิ อย่าว่าเอาไปกินนะ ไม่ได้กินไม่ได้ต้องให้กระต่ายน้อย <laughs> เนาะ เขาจะบอกกินไม่ได้ ฝรั่งเขาไม่กินนะ กินแต่ลาปั้งนะ เออ เอามันต้องข้างนอกบอกว่า
แม่น
อ๋อ เอกมาพี่ เอกมาพี่ มาหามาม่องมาสิจับ มา ไปใกล้มา มาพี่ อยู่ใส่อาเบ้น่ะ เออ มันหนีแล้ว มันเจอลม
ไปแล้ว
เบิ่งผักเขาได้เต็มถุงบักใหญ่อ่างยางเลยพู้นน่ะ ป๊าด เขาสิไปเฮ็ดอัน คั้นส้มให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ เต็มถุงบักใหญ่ๆเลย ได้เยอะมาก